Assumption ในการให้ตัวเลขคาดการณ์ จี ดี พี forecast ของแบงก์ชาติของเราเนี่ยอยู่ที่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ถูกไหมฮะ ส่งออกบ้านเราจะโตประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สี่เดือนแรกของปีนี้รายงานมาแล้ว โต สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมคิดในมุมต่างนะ มีอีกมิติหนึ่งที่หลายที่หลายคนอาจจะไม่ได้คิดเท่าไหร่ แต่ผมคิดในมุมต่าง
ครับ ปัจจัยบวกที่คุณทรงกลดคิดว่าน่าจะเป็นตัวละครลับที่มีลุ้นทำให้ SET Index มีลุ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตกลงคืออะไรครับ หลังจากจบประเด็นนี้ผมจะขยับไปถามธีมหุ้นเด่น มีไหมหุ้นเด่นหุ้นแกร่งรับความผันผวนจะเป็นอย่างไร แต่ขอให้คุณทรงกลดช่วยเผยข่าวดีก่อนนะครับ เราจะได้ลุ้นไปพร้อมๆกัน เปรียบเสมือนเอาน้ำเย็นเข้าลูบ
เออ
เวลาเซ็ตลงเยอะๆแบบนี้ ข่าวดีที่บอกว่ามีลุ้นมันคืออะไรครับ คุณทรงกลดครับ
ครับ ข่าวดีก็คือว่าวันที่แปดเนี่ยจะมีการประชุมกนง.นะครับ
บ้านเรา
บ้านเรา บ้านเรา กนง.
โอเค
บ้านเรานะครับ แล้วก็แบงก์ชาติจะมีการทบทวนเรื่องของ จี ดี พี ด้วยนะครับ พอมันจะมีการทบทวนเรื่อง จี ดี พี เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้ assumption ในการให้ตัวเลขคาดการณ์ จี ดี พี forecast ของแบงก์ชาติของเราเนี่ยอยู่ที่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ถูกไหมฮะ จี ดี พี growth สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นี่ลดลงมานะฮะ จาก สี่จุดเก้า ลงมาเมื่อ สอง เดือนที่แล้วนะครับ มีปรับลงมาแล้ว ตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เขาตั้งตุ๊กตาไว้เนี่ย ตั้ง assumption ไว้อยู่ที่ ห้าจุดหก ล้านคน
อืม
ตอนนี้นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วนะครับ ประมาณ หนึ่ง จุดกับ หนึ่งจุดห้า ล้านคนละ เดือนมิถุนาคาดว่าจะเข้าประมาณสัก เจ็ดแสน แล้วเดือนถัดๆไปเป็น ไฮซีซั่นของบ้านเรานะ เดือนละล้าน
อืม
นั่นหมายความว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวอาจจะสูงกว่าที่คาดการณ์ มันอาจจะที่เจ็ดหรือแปดได้นะครับ
อืม
เพราะว่าโควิดยังไงก็ขาลงการเปิดประเทศมันชัดเจนมากขึ้นอยู่แล้ว
อืม
นะครับ ถ้ามันเป็นอย่างนี้ assumption นั้น ถ้า ถ้าแบงก์ชาติจะทบทวนนะ ทบทวนเรื่องแรกก็คือเรื่องของตัวเลขนักท่องเที่ยวเนี่ยปรับขึ้นที่หนึ่ง ที่สอง ตัวเลขส่งออกเนี่ย แบงก์ชาติให้ assumption ว่าปีนี้การเติบโตของส่งออกบ้านเราจะโตประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สี่เดือนแรกของปีนี้รายงานมาแล้ว โต สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่า หลายคนอาจจะบอกว่ามันมีทองด้วยนะ มันมีอะไรนะ อ่า แต่ก็ยังไงก็โตอะ
อือ ๆๆ
โตกว่าที่คาดการณ์ไว้ตอนนี้ แล้วถามว่าช่วงที่เหลือของปีการส่งออกไทยจะแย่เหรอ อ่า ผมคิดว่ามันก็ไม่น่าจะแย่นะ
อืม
<chuckles> เพราะว่ามันก็ยังมี factor ที่ โอเค เกิดจีนเขาเปิดประเทศได้อีกก็ยิ่งดีอีก ส่งออกเรายิ่งดีอีก
ครับ
แล้ววันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเรื่อง food crisis ก็อาจจะเกิดขึ้นด้วย แล้วประเทศไทยเป็นประเทศส่งออกด้วยนะครับ
อืม
นั้นเนี่ยเศรษฐกิจสหรัฐก็เติบโต เศรษฐกิจยุโรปก็เติบโต
อืม
จีนก็ยิ่งกลับมาก็ยิ่ง ยิ่งทำให้การส่งออกบ้านเราเนี่ยดีขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
ยกเว้นเหตุการณ์อื่นอย่างเช่นมีสงครามนิวเคลียร์อะไรเงี้ย ผม ผม ผมไม่คาดการณ์นะฮะ คือผม
อา
ผมมองว่ามัน มันเป็นสุดวิสัยของผมแล้วกัน แต่มันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะครับ
ครับ
แต่ถ้านักลงทุนท่านใดที่คิดว่ามันเกิดเนี่ย
อืม
ก็ ก็ได้ ก็ ก็ ก็อันนั้นแต่ละความคิดเห็นนะครับ
ครับ
แต่ผมไม่ได้ factor in ในพวกเนี้ย ที่มัน เอ่อ recession บ้างอะไรบ้างเนี้ย มันผม ผมไม่ได้มองตรง point นั้นนะครับเรื่องเงินเฟ้ออาจจะมีผลกับ
ครับ
จี ดี พี บ้านเราไหม มีฮะ มี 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 แต่ว่าแบงก์ชาติก็ให้ราคาน้ำมันอย่างน้ำมันที่ assumption อยู่ประมาณสักร้อยเหรียญ
อืม
ตอนนี้อาจจะร้อยสิบเหรียญ อาจจะขึ้นมานิดหน่อยไม่ได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์การขึ้นมันน้อย เมื่อ เมื่อเทียบกับ assumption เดิมที่เขามีอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าการทบทวน จี ดี พี อาจจะเป็นการทบทวนอาจจะบวกขึ้นก็ได้นะ
อืม
นี่คือข่าวดีที่คาดว่าจะเกิด
ครับ แปด
คือหลายคนมัน
มิถุนายน
คือหลายคน estimate ว่ามันอาจจะแบบแย่มากๆในไตรมาสที่สองอะไรเงี้ย คือ คือ จี ดี พี มันจะแย่ไปอีกอะไรเงี้ย ผมคิดว่ามัน มัน มันอาจจะ มันอาจจะดีกว่าที่คาดก็ได้ อย่างที่ทุกคนกังวล
ครับ
เพราะ เพราะที่ทุกคนกังวลส่วนใหญ่เนี่ย เป็นเรื่องสงคราม มันเป็นเรื่อง เรื่องอเมริกาอะไรเงี้ย มันไม่ใช่เรื่องไทยนะ <chuckles> คือมันไม่ใช่เรื่องไทยนะ คือมันไม่ใช่เกิดจากไทย ของไทยเนี่ย external demand มันดีขึ้นไปเรื่อยๆ เราก็เห็นว่ามันค่อยๆดีขึ้นนะ ส่งออกแล้วก็ดีขึ้น ท่องเที่ยวกำลังท่องเที่ยวกำลังมา มัน มันกำลังดีขึ้น มันสวนกับทางอเมริกาอยู่นะ ซึ่งอันนี้ อันนี้อาจจะต้องคิดในมุม ผมคิดในมุมต่างนะ มีอีกมิตินึงที่หลาย ที่หลายคนอาจจะไม่ได้คิดเท่าไหร่ แต่ผมคิดในมุมต่าง
ครับ
ให้เห็นว่า เออ มันยังมีของที่
ครับ
ที่ยังดีอยู่นะ อะไรเงี้ยนะครับ อืม
ครับ นะ ลุ้นวันที่ แปดมิถุนายน
อ่ะ ก็ไปลุ้นกันดู
นะ ลุ้นนะ กนง.แล้วก็โดยเฉพาะแบงก์ชาติในการจะทบทวน จี ดี พี บ้านเรา ซึ่ง
อืม
คุณทรงกลดบอกว่าลุ้นปรับดีขึ้น เพราะว่าดูจากตัวเลขนักท่องเที่ยวน่าจะ
อาใช่ ครับ
มากกว่าที่แบงก์ชาติเคยประเมินไว้ ดูดิ ไปไหนมาไหนเริ่มเห็น <chuckles> เห็นนะครับนักท่องเที่ยวนะเพิ่มมากขึ้นแล้วนะนะครับ
อืม
แล้วก็ตัวเลขส่งออกด้วยนะครับ ก็มีลุ้นนะน่าจะมากกว่าที่ประมาณการไว้นะครับ นี่คือคุณทรงกลดบอกว่าเป็นตัวช่วย เป็นตัวละครลับ <chuckles> นะที่จะเป็นปัจจัยบวกในการค้ำยันในการทำให้เนี่ยภาพ ภาพเชิงบวกของเศรษฐกิจไทยเนี่ยกลับมาดูดีมากขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะ หลักสูตรปิดทาง Facebook กลุ่มปิดออนไลน์ล่าสุด Money Plus ศูนย์ศูนย์แปด ของเราครับ ทำไมหุ้นแบงค์ได้รอบจะกลับมาบูมครับ โดยขวัญใจคนเดิมครับ อาจารย์เอ คุณธนเดชรังสีธนานนท์นะครับ รอบสดรอบจริงวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ก่อนหน้าจะถึงวันเสาร์ก็มีเสริมพื้นฐานให้แน่น สอง รอบก่อนจะเจอวันจริงด้วย ศิษย์เก่าได้แต้มต่อ ศิษย์ใหม่ก็มีส่วนลดพิเศษด้วย สนใจติดต่อสอบถามทาง ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ